สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยค่ะ เมื่อสื่อต่างชาติหลายสำนักเอ่อพากันรายงานข่าวความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะแตกหัก ระหว่างคุณทักษิณชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา
ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากครับ
แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ ยังมีชื่อของบุคคลที่ชื่อเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แถมยังโยงไปถึงเรื่องหุ้นของบริษัทพลังงานใหญ่อย่างบางจากอีกต่างหาก
ครับผม ซับซ้อนทีเดียว
วันนี้เราเลยจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เรามีทั้งจากเอ่อสื่อต่างประเทศอย่าง Asia Sentinel หรือ Tom Wright แล้วก็สื่อไทยที่ตามติดเรื่องนี้ทั้งไทย พี บี เอส สำนักข่าวอิสรา แนวหน้า ไทยโพสต์ หรือแม้แต่ในเว็บบอร์ดอย่างพันทิปก็มีคนคุยกันเยอะมาก
ครับ เราจะมาดูกันว่า ข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนเอ่อตกใจกันเลย ก็น่าจะเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณทักษิณเองเลยนะคะ เมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปด
ครับ ที่ให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส
ใช่ค่ะ คุณทักษิณยอมรับตรงๆเลยว่าความสัมพันธ์กับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเอ่อใช้คำว่าสะบั้น
สะบั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถึงขั้นต่างคนต่างลืมชื่อกันไปแล้ว โอ้โห แรงมากนะคะสำหรับคนที่เคยดูเหมือนจะสนิทกันมาก่อน
ครับ เป็นคำพูดที่ชัดเจนมากว่า ความสัมพันธ์มันจบลงแล้วจริง ๆ คุณทักษิณยังเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายด้วยนะครับ
เรื่องคลิปเสียงหลุดใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องคลิปเสียงที่คุณแพทองธารตอนนั้นเป็นนายกเนาะ พร้อมคณะ มีคุณภูมิธรรม คุณมาริศคุณหมอภูมิมิน ไปรอพบสมเด็จคุณเซนเกือบ สาม ชั่วโมง
สามชั่วโมงเลยเหรอคะ
ครับ แต่กลับได้รับคำตอบว่า เอ่อ ท่านหลับ
อืม ซึ่งคุณทักษิณไม่เชื่อ
ครับ คุณทักษิณบอกว่าไม่น่าจะหลับ อาจจะเอ่อเตรียมอัดเทปมากกว่า
ฟังดูมีอารมณ์เจ็บใจนะคะ ที่คุณทักษิณพูดว่าน่าเจ็บใจว่าทำได้ยังไง
ครับ แล้วพอคลิปหลุดออกมาจริง ๆ คุณทักษิณก็ส่งข้อความไปหาฮุนเซนสั้น ๆ ประมาณว่า สิ่งที่คุณทำแบบนี้มันเสียหายทั้งคุณทั้งเรา แล้วก็คือไม่คุยกันอีกเลย เหยียบตาปลาอะไรบางอย่างเข้า อย่างเรื่องที่เคยพูดถึงขบวนการ call center ในกัมพูชา
อ๋อ ที่เคยเป็นข่าวใหญ่
ครับ ที่มันเชื่อมโยงไปถึงบริษัทที่ถูกสหรัฐ blacklist แล้วก็เอ่อมีการพาดพิงไปถึงหลานชายของสมเด็จฮุนเซนด้วย คือคุณฮุนโต
ๆ อือฮึ เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการมองว่าอาจจะเป็นการใช้ประเด็นนี้ปลุกกระแสชาตินิยมในกัมพูชาด้วยหรือเปล่า
คล้ายๆเหตุการณ์ในอดีตเหรอคะ
ครับ มีการเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เอ่อปฏิบัติการโปเจนตงอะไรแบบนั้นครับ
การปลุกกระแสชาตินิยมฟังแล้วก็น่ากังวลนะคะ แล้วเรื่องชายแดนล่ะคะ ที่มีข่าวว่าเคลื่อนกำลังพลกัน คุณทักษิณมองยังไงบ้าง
คือถึงแม้จะโกรธเรื่องคลิปหลุดนะครับ แต่ในบทสัมภาษณ์เนี่ย คุณทักษิณก็ดูจะเชื่อว่าเรื่องชายแดนไม่น่าจะบานปลายถึงขั้นสงคราม
อ๋อ ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับเล่าว่าพอมีข่าวเคลื่อนกำลังพล ก็โทรไปคุยกับคนสนิทของฮุนเซน คนที่ชื่อหวดนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงความไม่พอใจไป แต่ก็มองว่ามันก็เป็นการวัดกำลังใจกันมากกว่า เหมือนที่คุณทักษิณใช้คำว่า ดำน้ำแข่งกัน ใครอึดกว่าคนนั้นชนะ
อืม ก็คือยังต้องเจรจาต่อรองกันต่อไป
ประมาณนั้นครับ
มีบทวิเคราะห์จากไทยโพสต์ที่เขาเปรียบเทียบสไตล์การเมืองของสองฝั่งด้วยนะคะ เหมือนว่าฝั่งไทยคือคุณทักษิณคุณแพทองธารเนี่ย อาจจะดูเอ่อเกรงใจหรือว่าแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องชาติไม่ค่อยออกอะไรแบบนี้
ครับ
ขณะที่ฝั่งกัมพูชา คือฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตลูกชายเนี่ย เดินเกมรุกเต็มที่เลย แล้วก็ปลุกกระแสชาตินิยมได้ผลด้วย
ครับ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ชี้ให้เห็นความแตกต่างในเอ่อวิธีการดำเนินเกมการเมือง ฝ่ายหนึ่งอาจจะพยายามประนีประนอม อีกฝ่ายอาจจะใช้การเผชิญหน้า
ซึ่งผลมันก็ออกมาอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ แต่ทีนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมีอีกคนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก คนที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ใช่เลยค่ะ คนที่ชื่อเบนจามิน มาเรเบเกอร์
ครับ ชาวแอฟริกาใต้
ที่บางทีก็ใช้ชื่อเบนสมิธ คนนี้เป็นใครกันแน่คะ บทบาทที่สื่อพูดถึงนี่มันเอ่อเยอะมากเลยนะคะ
ครับผมเยอะจริง
ทั้งเป็นนายหน้าขายเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ลำที่หรูมาก Bombardier Global เจ็ดพันห้าร้อย ให้คุณทักษิณ
ๆ ครับ
เป็นที่ปรึกษาธุรกิจคนสนิทที่เขาเรียกว่า fixer หรือบางสื่อถึงกับเทียบว่าเป็นโจโลแห่งประเทศไทย
โอ้โห เทียบกับโจโลเลยนะครับ แสดงว่าต้องมีความสำคัญมาก
ใช่ค่ะ และยังไม่หมดนะคะ สื่อยังอ้างอีกว่าเขาอาจจะเป็นคนถือทรัพย์สินบางอย่างแทนคุณทักษิณด้วย
ทรัพย์สินอะไรบ้างครับ
โอ้โห เยอะเลยค่ะ ทั้งเพชร เหมืองทองคำ สำรองในกัมพูชา สินทรัพย์ดิจิทัล อสังหาริมทรัพย์
โอ้โห ฟังดูแล้วไม่ธรรมดาเลยนะครับ
แล้วยังเป็นตัวกลางเชื่อมสัมพันธ์กับเอ่อชนชั้นนำในกัมพูชาผ่านคุณยิมเลียก
ยิมเหลียกนี่คือ
เป็นประธาน บี ไอ ซี Group ค่ะ แล้วก็เป็นลูกชายของคุณยิมชัยลี ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา แล้วก็เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับฮุนเซน
อ๋อ เครือข่ายโยงใยกันน่าดู
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เมื่อเดือนพฤษภาหกเจ็ดที่ผ่านมานี้เอง คุณเบนจามินเนี่ยเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน ตอนที่ท่านเป็นประธานวุฒิสภา
ครับ พร้อมกับคุณยิมเลียกด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ได้รับการแต่งตั้งพร้อมกันเลย แสดงว่าช่วงนั้นเขาก็ดูจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเขาก็น่าสนใจ สำนักข่าวอิสราเคยรายงานว่า เขาเคยถือสัญชาติกัมพูชาด้วย ใช้ชื่อว่าเบนสมิธเบน
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะขอสละสัญชาตินั้น เพื่อมาขอสัญชาติไทยช่วงต้นปี หกเจ็ด
และได้ไหมคะ
ไม่สำเร็จครับ ตอนนั้นเป็นยุคที่คุณอนุทินเป็นมทหนึ่ง มีรายงานด้วยว่าเขาใช้ชีวิตหรูหรามากในกรุงเทพ ขับเฟอร์รารี่ มีบ้านที่ภูเก็ต เพิ่งซื้อเรือยอชต์
แต่งงานกับคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แต่งงานกับผู้หญิงไทยชื่อคุณแคทริยาบีเวอร์
เหมือนจะมีประวัติเก่าๆที่สื่อต่างประเทศเคยพูดถึงด้วยนะคะ
ใช่ครับ มีรายงานเก่าจาก The Guardian ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า นู่นเลยครับ ที่อาจจะเชื่อมโยงเขากับการเป็นเอ่อที่เรียกว่า boiler room operator
Boiler Room มันคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่ใช้กลอุบายหลอกลวง ชักชวนคนให้ซื้อหุ้นที่อาจจะไม่มีมูลค่าจริง หรือมูลค่าต่ำมากๆ ในราคาที่สูงเกินจริงนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นข้อมูลในอดีตที่สื่อเคยรายงานไว้
ค่ะ แล้วความเชื่อมโยงในไทยล่ะคะ นอกเหนือภรรยาเป็นคนไทย มีอะไรอีกไหม
มีภาพปรากฏครับ เมื่อเดือนตุลา หกเจ็ด เขาและภรรยาไปเป็นประธานทอดกฐินที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ
ซึ่งงานนั้นเนี่ยมีชื่อของรออธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานอุปถัมภ์ด้วย
อืม ก็พอจะเห็นภาพเครือข่ายความสัมพันธ์ในฝั่งไทยได้บ้างนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ เราเห็นภาพความสัมพันธ์ที่เอ่อร้าวฉานระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซน แล้วก็เห็นตัวละครอย่างคุณเบนยามินที่เป็นเหมือนตัวเชื่อม ทีนี้มาถึงปมสำคัญที่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องเลยก็ได้
ครับ หรืออย่างน้อยก็เป็นชนวนตามที่สื่อหลายสำนักชี้เป้า ทั้ง Asia Sentinel สำนักข่าวอิสรา หรือแม้แต่ที่คุณสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาออกมาพูด
ใช่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องหุ้นของบริษัทบางจากหรือ บี ซี พี
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมความขัดแย้งมันถึงบานปลายได้ขนาดนี้
ตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าประมาณเดือนกันยายน หกสิบเจ็ด คุณเบนจามินในฐานะชาวแอฟริกาใต้ ถูกอ้างว่าเป็นนอมินี
นอมินีคือผู้ถือหุ้นแทน
ใช่ค่ะ ถือหุ้นแทน โดยใช้กลุ่มบริษัทที่ชื่อ Chartered Group พยายามจะเข้าซื้อหุ้น บี ซี พี จำนวนเยอะมากนะคะ เกือบเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทเลย สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านหุ้น หรือ ยี่สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์
แล้วนอมินีถือแทนใครครับ ตามข่าวว่ายังไง
สื่อต่างชาติอ้างว่าถือแทนเอ่อนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลของไทยที่ถูกตีความว่าเป็นคุณทักษิณ
ครับ
แล้วก็มีแผนจะโอนหุ้นก้อนนี้ต่อไปให้สมเด็จฮุนเซนอีกทอดหนึ่ง
โอ้โห ซับซ้อนมากครับ แล้วแผนนี้สำเร็จไหมครับ
ไม่สำเร็จค่ะ ดีลนี้ล้มเหลวไป
เพราะอะไรครับ
กองทุนประกันสังคมซึ่งเขาถืออยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เขาไม่ยอมขายหุ้นส่วนนี้ออกมา
ครับ ทั้งๆที่มีข่าวลือว่าอาจจะมีแรงกดดันจากฝั่งรัฐบาลในตอนนั้นด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ การที่กองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นนักลงทุนสถาบันใหญ่นะคะ แล้วก็มักจะมองการลงทุนระยะยาว เขาปฏิเสธที่จะขายเนี่ย ก็เลยเป็นอุปสรรคสำคัญเลย
แล้วทำไมต้องเป็นบางจากล่ะครับ ทำไมหุ้น บี ซี พี ถึงเนื้อหอมขนาดนั้น
บางจากก็เป็นบริษัทพลังงานชั้นนำของไทยนะคะ มีธุรกิจครบวงจรตั้งแต่โรงกลั่นการตลาดไปจนถึงพลังงานหมุนเวียน
ครับ มีแผนลงทุนใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีแผนลงทุนอีกเป็นแสนล้านบาทในอนาคต แต่จุดที่ Asia Sentinel ชี้เป้าแล้วอาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ มีการคาดการณ์ว่าบางจากอาจจะเป็นตัวจักรสำคัญในการลงทุนในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาในอนาคต
อ๋อ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ประเด็นคลาสสิกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ที่พูดถึงกันมานานมาก
เทศอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ แล้วก็เชื่อกันว่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันสำรองมหาศาล
อืม
การที่บางจากอาจจะเข้าไปมีบทบาทพัฒนาแหล่งพลังงานตรงนั้นได้ในอนาคตเนี่ย มันก็เลยทำให้การถือหุ้นใน bcp มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก ไม่ใช่แค่เรื่องกำไรทางธุรกิจ แต่อาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้านพลังงานระดับชาติเลย
เหมือนเป็นเค้กก้อนใหญ่ที่หลายฝ่ายอยากได้
ใช่ครับ อาจจะเป็นแบบนั้น
แล้วการที่แผนซื้อหุ้นนี้มันล้มไปเนี่ย มันไปเกี่ยวกับเรื่องคลิปเสียงหลุดยังไงอะคะ
จุดเชื่อมโยงที่สื่ออย่าง Asia Sentinel แล้วก็คุณสมริงรังสีอ้างถึงก็คือว่า ความล้มเหลวในการได้หุ้น bcp ตามที่อาจจะตกลงกันไว้หรือคาดหวังไว้เนี่ยแหละ มันทำให้สมเด็จฮุนเซน โกรธหรือไม่พอใจอย่างยิ่ง
อ๋อ โกรธเรื่องไม่ได้หุ้น
ครับ แล้วก็เชื่อกันว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจเอ่อปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างท่านกับคุณแพทองธารออกมา
ค่ะ ซึ่งคลิปนั้นก็สร้างความเสียหายทางการเมืองอย่างรุนแรงกับรัฐบาลไทยตอนนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่การพ้นตำแหน่งนายกของคุณแพทองธารด้วย
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ นี่ผลกระทบมันรุนแรงมากเลยนะคะ จากเรื่องธุรกิจกลายเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศไปเลย
ครับผม แล้วเรื่องภรรยาของคุณเบนจามินที่ถือหุ้นบางจากอยู่ล่ะครับ อันนั้นเป็นยังไง
อันนั้นก็เป็นอีกข้อมูลที่น่าสนใจจากสำนักข่าวอิสราค่ะ คุณแคทรียาบีเวอร์ภรรยาของคุณเบนจามินเนี่ย ปรากฏชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ สิบ ของ bcp
อันดับ สิบ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถืออยู่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นสคหกแปด มูลค่าก็ราวๆ ห้าร้อย กว่าล้านบาท
ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ แล้วยังถือหุ้นในบริษัทอื่นอย่าง จี ที วี ด้วย ที่น่าสนใจคือช่วงเวลาที่เธอเข้ามาถือหุ้น bcp คือประมาณมีนาคม หกแปด เนี่ย มันก็ใกล้เคียงกับช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายอื่นใน bcp พอดี
อ๋อมีใครเข้ามาบ้างครับตอนนั้น
มีชื่อบริษัทลงทุนจากสิงคโปร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ก็ยิ่งทำให้โครงสร้างผู้ถือหุ้นในช่วงนั้นมันดู เอ่อ น่าจับตามองมากขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้วเรื่องราวมันโยงใยกันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ซับซ้อนมากจริง ๆ
ครับ เริ่มจากความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เคยดีมากๆ ระหว่างผู้นำสองตระกูล แต่ดูเหมือนจะมาพันกับผลประโยชน์ทางธุรกิจขนาดใหญ่ ที่อาจจะโยงไปถึงทรัพยากรพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ค่ะ โดยมีคนกลางอย่างคุณเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์เข้ามามีบทบาทสำคัญ
ครับ แต่พอมีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนหรือตามที่คาดหวัง มันก็ส่งแรงกระเพื่อมกลับไปสู่เวทีการเมืองอย่างรุนแรงเลย
แต่เราก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้มาจากรายงานของสื่อต่างๆ
ครับ ทั้งไทยและต่างประเทศที่เรารวบรวมมา
เป้าหมายก็คือพยายามทำความเข้าใจภาพรวมจากข้อมูลที่มี ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าใครถูกใครผิด หรือเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ครับ เป็นการสะท้อนสิ่งที่สื่อมวลชนนำเสนอออกมาเพื่อให้เราได้เห็นแง่มุมต่างๆ ของสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้
ค่ะ แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามสำคัญสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่ออีกเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ คำถามแรกเลยก็คือ ความสัมพันธ์ระดับพี่น้องที่เคยแนบแน่นมากๆ ระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซน และก็ระหว่างสองตระกูลการเมืองเนี่ย มันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม หลังจากเกิดรอยร้าวที่ดูจะลึกขนาดนี้
นั่นสิคะ หรือว่ามันคือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยความสัมพันธ์แบบนั้นไปแล้ว
ก็น่าคิดครับ แล้วตัวละครอย่างคุณเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์อีกล่ะครับ บทบาทที่แท้จริงของเขาคืออะไรกันแน่ เป็นแค่คนกลางทางธุรกิจ หรือเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่เชื่อมโยงอำนาจและผลประโยชน์ที่ซับซ้อนนี้จริง
แล้วการที่เรื่องราวของเขาถูกเปิดเผยออกมาแบบนี้ มันจะส่งผลอะไรต่อไปอีกบ้างไหมคะ
ๆ ครับ และคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวเลยก็คือ เรื่องผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ค่ะ ที่มีทรัพยากรมหาศาลเป็นเดิมพัน
ครับ มันจะกลายเป็นปมขัดแย้งหลักระหว่างไทยกับกัมพูชาในอนาคตหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันอาจจะลดน้อยลงไปแล้ว
การเจรจาเรื่องนี้จะเดินหน้าไปทางไหน
ใช่ครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ ข้อมูลมันเยอะและซับซ้อนมากจริง ๆ หวังว่าการสนทนาของเราจะช่วยให้ท่านผู้ฟังพอจะเห็นภาพรวม และความเชื่อมโยงต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นบ้างนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ประเด็นร้อนที่น่าสนใจอื่น ๆ ในครั้งต่อไปนะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ ขอบคุณครับ